Mercedes-Benz C220 cdi W203 เป็นอีกหนึ่งรุ่น ที่น่าใช้งานนะครับที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล รวมถึงค่าตัวในปัจจุบันของรุ่นนี้ที่เป็น W203 ก็ไม่แพงแล้วนะครับได้ความประหยัดสูงความแรงของตัวเครื่องยนต์ด้วยนะครับรวมถึงออปชั่นต่างๆที่ให้มาของตัวรถนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นรุ่น Elegant ก็ครอบคลุมในจุดในการใช้งานนะครับ ใช้งานในเมืองนะครับก็ประหยัดใช้งานนอกเมืองก็ทำได้ดีนะครับสำหรับความประหยัดของเครื่องยนต์ดีเซลที่เป็นลักษณะนะครับรหัสเครื่องยนต์ OM 646ในรุ่นนี้นะครับจะมีตั้งแต่ปีผลิตตั้งแต่ปี 2001 นะครับหลายท่านเรียกว่าโฉมไฟตาถั่ว แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับจะเป็นรุ่นที่เป็นโฉมสุดท้ายแล้วหรือเป็น Minor Change แล้ว ที่จะเรียกว่ารุ่นนะครับ New Generation หรือในลักษณะของ โคมไฟด้านหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะ โปร่งแสงแล้วนะครับก็จะมองเห็นใสๆรวมเห็นถึงจานฉายภายในถ้ารุ่นแรกนะครับจะเป็นไฟออกลักษณะเม็ดข้าวโพดขุ่นๆนะครับ อีกหนึ่งจุดที่สังเกตได้ง่ายนะครับที่เป็นรุ่น New Generation แล้วนะครับ ก็ลักษณะกระจังหน้ากระจังด้านหน้าจะเป็นลักษณะ3ขีด รุ่นนี้จะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลนะครับแต่โฉมสุดท้ายแล้วก็ปีสุดท้ายแล้วนะครับจะมีเครื่องยนต์ดีเซลนะครับในโฉมปี 2001 2002 2003 นะครับยังไม่มีเครื่องยนต์ดีเซลนะครับจะเป็นเบนซินล้วนทั้งหมด ในส่วนของภายนอก นะครับสำหรับ W203 ในความน่าใช้งานของตัวรถนะครับช่วงล่างนะครับรู้สึกในการขับที่นุ่มนวลขับสบาย คันนี้ก็มาพร้อมกับนะครับล้อแม็กนะครับขอบ 17 นิ้ว ก็เป็นขนาดยาง เบอร์ 225 ซีรีส์ 45 นะครับ R17 หรือขอบ 17 นิ้ว บริเวณด้านข้างจะบ่งบอกรุ่นนะครับว่าเป็นรุ่น Elegant อยู่บริเวณ หลังล้อหน้านะครับบริเวณคิ้วประตู คิ้วบังโคลน รุ่น Elegant นะครับจะมีคิ้วโครเมียม บริเวณนะครับมือเปิดประตู รวมถึงนะครับบริเวณนะครับคิ้วขอบยางรีดน้ำบริเวณคิ้วขอบประตูแล้วก็ บริเวณด้านล่างนะครับที่เป็นคิ้ว นะครับรอบๆคันก็จะมี โครเมียมนะครับ ด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับเป็นล้อแม็กขนาดขอบ 17 นิ้ว ก็เป็นล้อแท้ของรุ่นของ W203 เลย คันนี้มาพร้อมกับสีพิเศษนะครับก็ออกลักษณะสีเทา บ่งบอกรุ่นนะครับ C220 นะครับ CDI ก็คือเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail Direct Injection ความสวยงามของตัวรถความน่าใช้ของตัวรถนะครับก็อยู่ในจุดที่ ถือว่าในปัจจุบันก็ยังน่าใช้อยู่นะครับรุ่นนี้ก็ยังมีความ คลาสสิกนะครับยังดูร่วมสมัยอยู่ในโฉมนะครับที่เป็นลักษณะ W203 หรือหลายท่านเรียกว่าโฉมไฟตาถั่ว อีกหนึ่งจุดนะครับในความโดดเด่นของ เครื่องยนต์ดีเซลก็คือ ฝาถังน้ำมันนะครับจะเป็นลักษณะสีแดง ก็นะครับชัดเจนป้องกันการเติมผิดพลาดนะครับก็บ่งบอกว่าดีเซลในทุกจุดเลย ภายในของรุ่นที่เป็น Elegant นะครับเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของภายในคันนี้ จุดในการนั่งนะครับของผู้โดยสารตอนหลังก็ยังมีความกว้างขวางอยู่นะครับรวมถึงความหรูหราของตัวรถที่มีลักษณะลายไม้นะครับเป็นลายไม้วอลนัทออกสีน้ำตาล เบาะนั่งสรีระของนะครับ ผู้นั่งผู้โดยสารตอนหลังเนี่ย จะนะครับไม่ได้แคบจนเกินไปก็นะครับในการนั่งเนี่ยใกล้เคียงกับ W211 หรือที่เป็นรุ่น E-Class แต่รุ่นนี้ก็อาจจะดูเล็กกว่าสักเล็กน้อยนะครับแต่ก็ในการสัมผัสในการนั่งแล้วก็ ไม่ได้เล็กจนเกินไปใช้งานได้ดีนะครับนั่งผู้โดยสารตอนหลังก็นั่ง3คนก็ยังได้อยู่ จุดของนะครับผู้ขับขี่ รุ่น Elegant นะครับ บริเวณพวงมาลัยจะเป็นลักษณะ4ก้านนะครับมีปุ่ม control ต่างๆนะครับรวมถึงบริเวณลายไม้บริเวณแผงประตูก็ในลักษณะเดียวกับด้านหลังออปชันที่ให้มานะครับเบาะไฟฟ้าเต็มตัว memory ครบทั้ง3จุด ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งาน นะครับแล้วก็มีความคงทนสูงอยู่สำหรับรุ่นนี้ ความหรูหราของ บริเวณด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นแดชบอร์ดด้านบนลายไม้บริเวณคอนโซลกลางนะครับรวมถึงจุดต่างๆ แผงประตู ก็ยังมีความหรูหราอยู่ นะครับมีความ luxury อยู่ ในส่วนของรุ่น W23 รุ่นนี้ ภายในไม่แตกต่างนะครับโฉมที่เป็น Minor Change แล้วลักษณะ control แอร์ตรงกลางจะเป็น ในลักษณะนะครับปุ่มกลมนะครับแล้วมี คิ้วขอบโครเมียม ลักษณะเรือนไมล์นะครับของรุ่นที่เป็น New Generation แล้วนะครับหรือรุ่นที่เป็น Minor Change แล้ว เรือนไมล์นะครับจะเป็นลักษณะคิ้วโครเมียมเป็นไมล์2หลุม จะแตกต่างจากรุ่นแรกอย่างสิ้นเชิง เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของนะครับห้องเครื่องยนต์ อีกหนึ่งจุดเลยนะครับของ W203 กันเลยประตูเสียทุกคันนะครับคันนี้ก็มีการ service มาแล้วนะครับ ในจุดนะครับใน จุดเหล่านี้นะครับของการทำงานของกันเลยที่เสียแล้วประตูจะไม่สามารถหยุดได้ในลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นในลักษณะเปิดแล้วก็เคว้งไปเลย ห้องเครื่องยนต์ของ W203 ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะครับก็คือ เป็นดีเซล 4 สูบนะครับ 2,200 ซีซี เทอร์โบ จุดคุ้มค่านะครับในการ service ของ W203 ที่เป็นเครื่องยนต์รหัสนี้นะครับก็มีความคงทนสูง แล้วก็รวมถึงอะไหล่บริเวณนะครับในการ service ไม่ว่าจะเป็นหัวฉีด จุดต่างๆ ตรงนี้นะครับในปัจจุบันนี้ผู้เชี่ยวชาญก็มากมาย แล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่สูงแล้วนะครับ service ครบครบครบครั้งหนึ่งนะครับใช้งานได้อีกยาวนาน ความประหยัดของตัวรถนะครับทำได้ถึง 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรเลยสำหรับ นะครับเครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็ อัตราการบริโภค รวมถึงปริมาณราคาน้ำมันต่อลิตรนะครับดีเซลก็จะมีนะครับราคาในปัจจุบันก็ถูกกว่าเบนซินอย่างแน่นอนก็หลายท่านก็เรียนรู้นะครับ หรือก็รับรู้อยู่แล้ว สำหรับนะครับ รุ่นนี้ ในปัจจุบันราคาของรถรุ่นนี้ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ มีตั้งแต่ 200,000 กว่าไปถึง 300,000 กว่า ก็อยู่ที่คุณภาพของตัวรถนะครับ ประวัติการเข้าซ่อม ประวัติการเข้าเช็ค จุดต่างๆนะครับ ซื้อไปแล้วต้อง service ตรงไหนต่อก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็อยู่ในราคานะครับที่อยู่ในคุณภาพของตัวรถ สำหรับท่านใดที่ต้องการความรู้นะครับเกี่ยวกับ C20 cdi ที่อยู่ในบอดี้ W203 ในความน่าใช้ของตัวรถนะครับ จุดต่างๆนะครับ จุดปัญหาต่างๆของรุ่นนี้นะครับ รวมถึงราคาค่าอะไหล่ของรุ่นนี้ ก็สามารถติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect สำหรับ คุณภาพของตัวรถที่นะครับเป็นมาตรฐานของ Mercedes Perfect เนี่ย ในทุกคันเรามีการรับประกัน อะไหล่ทุกชิ้นนะครับ เป็นระยะเวลา 6 เดือนหรือ 180 วัน เคลมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หลังจากหมดการรับประกันนะครับ Mercedes Perfect ก็ยังยินดีดูแลรถของลูกค้าในทุกคันเช่นเดิม สามารถติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ 081 459 1121 081 459 1121 Mercedes Perfect VR Family.